สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงภริดาสมสุขค่ะ ส่วนหนูชื่อว่าเด็กหญิงสรยคำนึงนะคะ พวกหนูสองคนเป็นมัคคุเทศก์น้อยของโรงเรียนวัดทองทั่วค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกท่านไปเที่ยวชมวัดทองทั่วค่ะ ไปกันเลย
วัดทองทั่วได้ตั้งเป็นวัดเมื่อพุทธศักราช 2310 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อพุทธศักราช 2318 โดยกรมศาสนารับรองว่า วัดทองทั่วเป็นวัดสมบูรณ์ ตามพระราชบัญญัติลักษณะปกครองคณะสงฆ์รัตนโกสินทร์ศก 121 วัดทองทั่ว ปัจจุบันตั้งอยู่เลขที่ 35 หมู่ที่ 4 ตำบลคลองนารายณ์ อำเภอเมืองจันทบุรี จังหวัดจันทบุรี ตั้งอยู่ในเขตเทศบาล ตำบลพลับพลานารายณ์ ห่างจากตัวจังหวัดไปทางทิศตะวันออกประมาณ 5 กิโลเมตร พระอุโบสถ กรมการศาสนาออกหนังสือรับรองสภาพวัดว่า ได้ตั้งวัดขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2310 และได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อพุทธศักราช 2318 อยู่ในสมัยกรุงธนบุรีศรีมหาสมุทร พระประธานในพระอุโบสถ พระพุทธสุวรรณมงคลศากยมุนีศรีสรรเพชญ์ หลวงพ่อทอง เป็นพระพุทธรูปที่มีอายุเก่าแก่ควบคู่กับพระอุโบสถ ตามหลักฐานที่สร้างวัดในระหว่างพุทธศักราช 2310 ถึงพุทธศักราช 2318 ใบสีมารอบพระอุโบสถ ใบสีมาเป็นหลักเขตแดนที่พระเจ้าแผ่นดินได้พระราชทานที่สร้างให้เป็นของสงฆ์สำหรับให้พระสงฆ์ได้ทำสังฆกรรม เจดีย์ภายในวัดมีเจดีย์เก่าแก่สององค์ รูปทรงลังกา เป็นรูปลักษณะที่นิยมศิลปะในสมัยอยุธยา จึงสันนิษฐานได้ว่าเจดีย์องค์แรก ตั้งอยู่หน้าศาลาการเปรียญหรือลานหน้าวัด น่าจะสร้างขึ้นในสมัยที่สร้างคู่กันมาพร้อมกับสร้างวัด เจดีย์อีกองค์ที่สองตั้งอยู่ด้านหน้าโรงเรียนวัดทองทั่ว พิพิธภัณฑ์โบราณสถานเมืองเพนียดวัดทองทั่ว เป็นสถานที่จัดแสดงโบราณวัตถุที่พบที่เมืองเพนียด มีโบราณวัตถุชิ้นสำคัญหลายชิ้น บางชิ้นมีอายุนับพันปี บ่งบอกถึงความเป็นมาที่เก่าแก่ของเมืองโบราณเพนียด
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวัดทองทั่วของเรา ครั้งหน้าพวกหนูจะพาทุกท่านไปเที่ยวกันอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ